ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองเนาะก็คือวันนี้นะคะทุกคนเราอยู่ใน map ของแบบว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรอะแบบเลือกประตูแบบว่ามันจะมีดีแล้วก็ร้ายนะคะทุกคนก็คือเราต้องเลือกประตูให้ถูกนั่นเองคือมันเป็น map แบบเนี่ยทุกคนเป็น map บ้านเป็นแบบอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ซึ่งเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันจะมีชื่อ welcome ขึ้นมานะคะทุกคนอ่าแล้วเราก็มาคนเดียวด้วยแต่ว่ามันเหมือนว่า map นี้มันจะมีผู้นำทางด้วยนะแบบผู้ที่แบบพาเราไปแบบอ่าสำรวจแล้วก็พาเราไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เราต้องรอนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะน่าจะเป็น เอ็น พี ซี หรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเราต้องรอแล้วแหละรอ
อื้อฮือผู้นำทางมาแล้วครับ
เอ้าเอ้า เอ้าทำไมทำไมเป็นเกย์อ่ะ
<laughs>
อ๋ออ่ะงั้นขอสเต็กจานหนึ่งด้วยค่ะ
เอ่อ สเต็กจานหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ สักครู่ ขอเวลาสักครู่ครับผม อ่า สเต็กใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมหาให้นะครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่
อ่า สเต็กเหรอ อืม
<laughs> อุ้ยนานจังเลยอ่ะไม่กินแล้วอ๋อโอ๊ยอะข้าวสเต็กมันแปลกๆนะไม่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 เกี่ยวแล้วแกมาแกเข้ามาได้ไงอ่ะเขาเขาจะมาอ่านคนเดียวนะแล้วก็จะมีผู้นำทางมาอะไรเงี้ยแล้วทำไมเป็นแกอะ
นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ไม่ ๆ เขานี่แหละคือผู้นำทาง
เออเออเออโอเคก็ก็ยังดีที่เป็นคนรู้จัก
เออเชิญครับผมเชิญทางนี้เลยครับผมนี่
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะคุณฟรีโต๊ด
นี่จะเขียนว่า สตาร์ต นะครับคุณน้ำหวาน ก็เข้าไปเลยครับผมนี่เข้า
สตาร์เหรอ
นี่ครับ เดินไปตรงปุ่มเหลืองเลยครับ
โอ้ไม่ใช่มันอ่านว่า S star T เอ่อไม่ใช่มันเนี่ย <laughs> อุ้ยไม่ทันได้เล่นมุกเลยอ่ะ
โอเคครับเริ่มด่านหนึ่ง นะครับผม
โอเค
นี่ก็อ่านป้ายแล้วก็เล่นเวลาครับผมนะ
ในป้ายอะ
กฎมีอยู่ว่าอะไรรู้เปล่าหวาน มีอยู่กฎ
อะไร
มีอยู่แค่กฎเดียวนะหนึ่ง
เลิกผิดเท่ากับตายฮ่าฮ่าฮ่าเลิกเล่น
หวานมาฟังกฎก่อน กฎเดียวก็คือเดินเข้าประตูไหนนะ
อ่ะฮะ
ห้ามเดินถอยหลังกลับ เข้าใจไหม
ก็คือเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีสามประตูเหรอแล้วในกล่องนี่คืออะไรอ่ะ
ใช่แล้ว เห็นไหมเลือกเนี่ยเขาเขียนอยู่เนี่ย
ที่ขุด
เลือกได้ หนึ่ง ประตูเนี่ย ใช้ขวานขุดเปิดทางเห็นเปล่า เลือกผิดเท่ากับตาย
คือขุด
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
โอ้โอ้ยทุกคนเอาไงดีอ่ะมีขวา
เลือกให้ถูกนะ เลือกให้ถูกนะหวาน
ซ้ายอุ้ย
เลือกให้ถูกนะหวาน
โอ้ยการอย่าทำอย่างอย่าทำอย่างนี้ดิมันต้อง
เลือกให้ถูกนะ เลือกให้ถูก อะไรอย่าเรียกเราว่ากัน เรียกเราว่า
ผู้นำทาง
ผู้นำทาง <chuckles>
โอเคเอาไงดีอ่ะเอา
เออ ประตูอาจจะอยู่ใต้ลาวาก็ได้หวาน ใครจะไปรู้
น่ากลัวอะไรอย่างนี้เลยก็ได้
โอ้
โอ้ย
โอ๊ย
กลัว
คุณเลือกถูกนะครับผมเก่งมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย ได้ไงวะ
ไม่ ๆคือ
เฮ้ย
ไม่ คือมัน มัน มันถูกหมดแหละ
เอาเหรอ
หรือเปล่า อ๋อไม่ถูกหมดหรอกเฮ้ยเออเออ
เอาอะไม่ไม่มันมีอีกอันหนึ่งไงที่มันตัน
แกเลือกถูกแล้วเออเก่งมากหวาน เออ เก่งมาก
เฮ้ยโคตรเก่งเยสแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
ๆๆ นี่ เก่งมากครับผม นี่ อันนี้คือด่านที่ สอง ครับ ทุก เธอต้องเลือกประตู
อ๋อต้นไม้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เหมือนเดิมนะครับผม
เลือกประตูอีกแล้วเลือกประตูอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ย
กลัว
ขวาร้ายซ้ายดีนะ
ขวาร้ายซ้ายเราไปตรงกลางแล้วอ่ะขวาร้ายซ้ายตรงกลางไปแล้วอะดิโอ้
ไปสิ ไปได้นะหวาน
งั้นเราจะเชื่อการสักตาหนึ่งแล้วกันทุกคนไปตรงกลางแล้วกัน
เอาก็ไม่บอกว่าเชื่อเท่าไหร่
โอ้โอ้โหนั่นไง
อ่านว่าอะไรเอ่ยเท้าร้อนมากเลย <laughs>
เท้าร้อนมากเลย <laughs> โอ้คือเราออกไม่ได้ด้วยทุกคนเราต้องยอมตาย
นี่ ใช่ต้องยอมตายนะหวาน
เออเราต้องยอมสยบอ่ะขังตัวเองให้ด้วยอ่ะเออ
นี่มันก็คล้ายๆ Squid Game นะหวาน
โอ้
เล่นลุ้นตายแต่ว่าตายได้หลายรอบนะหวาน
ย โอ้โหแล้วแบบมาเกิดสกายเราต้องดึงเขาไปแล้วแหละผู้นำทาง
หวานอยู่ไหนอะ เอานั้นเดี๋ยวผม ได้เลยได้ครับผมเดี๋ยวผมจะแบบ
เออ
spawn point ให้คุณเองนะครับ
ได้ครับตรงกลางเราไปแล้วทุกคนเราอย่าไปสนมันเลยขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดีงั้นเราไปขวา <laughs> หวังว่ามันต้องถูกแหละเขาคงไม่แบบ
ขวาผม
นะโอ้โห
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋เจอจ๊ะเอ๋ผมขวาจะมีจ๊ะเอ๋อยู่นะผม
โอ้โห เรียบร้อยอือ
นี่เห็นไหมขวาร้ายเนี่ยหวานนี่กากจริง
โอ้โห <laughs> ขวาร้ายซ้ายดีไหมล่ะ
เหลืออันเดียวแล้วหวานจะไปไหนเอ้ยเดี๋ยวจ๊ะเอ๋ก็ออกมาหรอกไม่ปิดประตูด้วยเออนี่แหละ
ก็ไปตรงนี้สิ เออเออโอเคอันนี้ถูก <laughs>
อันนี้จะเป็นด่านนรกนะครับคุณเอ่อคุณน้ำหวานครับผม
ให้ทำอะไรอ่ะเลือกประตูเหมือนเดิม
เอ่อเลือกประตูยาวเลยครับเลือกประตูยาวครับผมนะต้องเลือกให้ถูกครับผมนะว่าจะเป็นอันไหนนะครับ
โอ้ อันไหนดีเนาะ ขอตรวจสอบ
เขาคิดว่าน่าจะอัน
เดี๋ยวขอดมกลิ่นดิขอดมกลิ่น
คิดว่าเขาคิดว่าน่าจะน่าจะประตูสามนะหวานประตูสามอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาชอบเลขสามเท่ดี
ไม่อะเขาไม่เชื่อแกว่าแกชอบแกล้งเขาเราจะดม <laughs> เขาได้กิน
อันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ยอันไหนเอ่ย
เขาได้กินการไม่อาบน้ำ เอานี้ก่อน
เอ้ยไม่ใช่อุ้ย
อุ้ย
คุณเลือกถูกนะครับเฮ้ย
<laughs> ก็เก่งอ่ะ
ที่รักนี่เก่งกว่าที่เขาคิดนะเนี่ย
ก็เขาดมกลิ่นไหม
เขาต้องจะต้องใช้สูตรโกงนะทุกคนจะต้องทำให้เขาแพ้เยอะ
อุ้ย นี่ แกบอกว่าสามอ่ะแกอ่ะเอ้ยไม่การอย่าทำเขาจะตาย
ๆเอ้ยมีอีเวนต์อยู่หวานอีเวนต์อีเวนต์มันมีอีเวนต์อยู่นะทุกคน
อีเวนต์คืออะไร อีเวนต์คืออะไร
อีเวนต์ก็คือนี่นะครับผมอืมอีเวนต์
คืออะไรอ่ะ อีเวนต์อะไร อีเวนต์อะไร
มันเป็นการเพิ่มความยากให้กับผู้เข้าแข่งขันหวาน
โอ้ยการอาหารยิ่งไม่รีอยู่โอ้ยการอาหารยิ่งไม่มีอยู่โอ้ย
เอ้ยอย่าอย่าโกงอย่างนี้ใช้ที่โกงนี่
โอ้ย ที่โกงอะไร
ถ้าหวานจะที่โอ้นี่ทุกคนหวานมันโกงนะทุกคนเราต้อง
ทุกคนดูดิเอ้าตายนั่นไงบอกแล้ว
ประหารครับต้องประหารครับทุกคน
ก็อาหารมันหมด
เห็นไหมอย่าโกงบอกแล้วอย่าโกงนี่ไงก็เลียอาหารไง
โกงยังไง
ก็แกโกงก็แบบแกโยนแกโยนไอ้ไอ้ไอ้รู้ว่าแบบ
โกงคืออะไร โอ้
โดนตรงนี้ไงโดนสแลบอ่ะ
ยโอ้ ย
เนี่ยครับดูได้ว่าหวานจะรอดได้หรือเปล่าทุกคน
โอ้ย โอ้
ผมอาจจะช่วยหวานอยู่นะผมหวานแกจะวิ่งเข้าประตูไปเลยหรือว่าแกโดนซอมบี้กิน
นี่ไง โอ้เข้าเข้าเลยก็ได้อะ
นะผมหวานเลือกประตูกลางนะผมนะ
เฮ้ยให้ตายเถอะ
ประตูกลางมีอะไร
อะไรเนี่ยโอ้โห
ประตูกลางมีให้เวลาทำใจก่อนโดดครับไม่ทำใจครับโดดลงไปแล้วทุกคน
เรียบร้อย ไม่ทำใจแล้วแหละได้ตายก่อน
ไม่ทำใจแล้วครับผมจังหวะนี้นะครับผม
โอ้แกต้องแบบว่าอันนั้นใหม่แล้วแหละเขาจะทีพีใหม่เอาออกไปเถอะไอ้พวกนั้นอ่ะ
นี่ เอาเลือกประตูครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะผมนะ
เออ เออ
ประตูหนึ่งหรือประตูสามครับเหลือสองประตูนะหวาน
เออ เออ
หวานจะเลือกประตูไหนครับ
ขวาร้ายซ้ายดีเอาอันนี้ดีกว่า
เลือกประตูไหนครับ เลือกขวาร้ายไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เรายังไม่ไม่เข็ดไง
เอ้ย
ทำไมหรอ
โอเคนี่เรามาด่าน เรามาด่านที่มันที่เรียกว่าอะไรนะฟาร์มฟาร์มฟาร์มข้าวทุกคนนะ
มันมีชื่อเลยเหรอ อ๋อ นี่คือกังหัน
ไม่มีชื่อหรอกตั้งเองตั้งเอง
โอเค เอ่อ
โอเคครับ
อันนี้เราไปแล้วเราไปแล้วเรา
เลือกอันไหนเอ่ย ด่านนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกแบบ
เออ
อียิปต์นะ
ใช่เหรอ ดมกลิ่นไหมทุกคน เราใช้สูตรดมกลิ่น
เดี๋ยวจะไปกินนะครับอ่ะ เป็นหมาเหรอ
<coughs> แสบจมูก เราไปกลางไปขวาแล้วเราไปนี้ดีกว่า นี่
โอเค
นี่เชิบ นั่นไง นั่นไง อียิปต์ไหมล่ะ อียิปต์ไหมล่ะ
ฟาโรห์ไหมล่ะฟาโรห์ไหมล่ะ
อีเอือ
นี่โดนโดนฟาโรห์ฆ่าไปครับทุกคน นี่
ไม่ไปแล้วนั่นน่ะ
มาให้ให้เลือกใหม่ครับผมมา
เอาไงเนี่ย
อันนี้ว่า หวานถ้าหวานเลือกผิดสองครั้งนะครับจะมีอีเวนต์เข้ามาให้หวาน
โอ้ยอีเวนต์อีกแล้ว
อ่าเลือกให้ถูกเลือกให้ถูกถ้าเลือกถ้าเลือกผิดนี่คือจะมีอีเวนต์มานะหวาน
<laughs> อีเวนต์อะไรวะ ขอฟังเสียงดิ
เออเขาให้เวลากันเลือกดีกว่าให้ให้เวลาห้าวิถ้าไม่เลือกเขาจะวางนะห้า
<laughs> เลือกแล้วก็ได้ เลือกแล้วก็ได้
สี่โอเค
<laughs>
รู้สึกว่าหวานจะผ่านนะครับผมนี่เป็นด่านทะเลทรายนะทุกคน
ทำไมหรอทำไมหรอทำไมหรอเข้านี้ดีกว่าไม่เลือกแล้ว
มา
เข้าไป อุ้ยโอ้โห
เอาเข้าไปเลย
ทุกคนเสียงชัดเจนมาก อุ้ยเอออุ้ย
เอ้ยผ่าน
ทำไมหรอ ทำไมหรอ
รู้เปล่าหวานรู้เปล่าหวานถ้าถ้าที่รักเข้าประตูเนี้ยที่รักจะเจอเว้ยสองประตูแล้วที่รักจะเจอเจสัน
โอ้โห เมื่อกี้อ่ะเขาได้ยินเสียงซอมบี้ข้างๆหนูเขาเลยแบบ โอ๊ย กูโดนแล้วสินะ จริงๆไม่ใช่นี่หว่า มันผิดประตู
มันน่าจะน่าจะนอกตรงนี้มากกว่านะ
ใช่ นี่เนี่ยอุ้ย
มาหวาน
เฮ้ย นี่เนี่ย
เอาปาพอยต์ก่อนนะครับทุกคนโอเค
ติดไว้เลย
เรามาด่านที่เท่าไหร่กันต่อเลยดีกว่าทุกคนมา
ด้านเห็ดนะคะทุกคน อุ้ย อุ้ย อัน เอา แล้วเปิดไปทำไมมันอ่ะ
ด่านเหตุใช่แล้ว
เออ เมื่อกี้มาตรงนี้สินะ เอ่อ
ใช่
ตรงนี้ยังไม่ได้ไปเลยไปหน่อยดีกว่า ตายแน่ๆ
ด่านนี้ก็ยัง
ฟังเสียง
What
เฮ้ย
แกแฮกเหรอ
<laughs> แฮกอะไรไม่ได้แฮก ไม่การมันคือการคาดเดา
แกแฮก
มันคือการคาดเดา
ไม่ไม่ครับทุกคนแฮกครับเราจะส่งอีเวนต์ลงมาทุกคน
เอ้า ทุกคน ดูมันดิมันสารเตี้ย การมันสารเตี้ย ทุกคนการมันสารเตี้ย
นี่ครับอีเวนต์ครับไม่ครับผมเป็นผู้คุมเกมครับคุณเลยคุณน้ำหวานเอ้ามันยิงกันเองทำไมเนี่ยน้ำหวานเข้าประตูไหน
คน การมันสารเตี้ย ก็เอือ เอือ
เอ้า
ว้า เข้านี่ก่อน
ทีแรกเวลาเข้าประตูแล้วต้องอ่านด้วยนะเข้าใจไหม
อ่านทำไม
เฮ้ยแล้วผ่านได้ไงเนี่ยทำไมมันเก่งอย่างนี้วะหวาน
รีบไงไม่งั้นโดนฆ่าตายก่อน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอันนี้เป็นด่านเขาวงกตนะหวานจะต้องหาทางไปได้นะอาจจะมี monster อยู่ใน้เขาวงกตก็ได้ใครจะไปรู้วะ
ได เอ้ยประตูไม่ปิดอ๋อโอเคโอเค เออก็นี่ไง เออ
<laughs>
<laughs> กลัวแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็ตายไปแล้วอ่ะเอาเลยดิเอานี่แล้วกัน
โอเค
การทำเสียงอย่างนี้ทุกคนน่ะ
อันนี้ เจออะไรเอ่ย
นั่นไง อ่ะ <laughs> เอาเอาอันเนี้ยอันเนี้ย
กินยาจนกว่าจะตาย
ไม่กดเลย โอ้โหแล้วมันเป็นการฆ่าตัวตายที่แบบอนาถจริงๆเลย
เดี๋ยวเขาช่วยแล้วกันเดี๋ยวเขาช่วยแล้วกันนะ
เป็นการตายด้วยตัวเองด้วย
ยาพิษมันฆ่าไม่ตายนี่
ใช่ ว้าทุกคนมันตายยากทำไมหรอ
นั่นเดี๋ยวผมจะประหารผมจะประหารหวานเองนะทุกคน ด้วยการใช้อ่า
อุ้ยจะตายแล้วอุ้ยจะตาย
โอ้ย จะตายเหรอ
ใช่แต่โอ้ยนั่นไงโอ้โห ชัดเจน เสียงชัดเจนมากเมื่อกี้เราเข้าประตูไหนนะ
<laughs> ประหารเลย ประตูหนึ่งไง
อันนี้ โอเคมันผิดใช่ไหมประตูหนึ่ง
ถ้าเข้าประตูนี้ผิดนะ ถ้า ถ้าผิดอีกจะโดนอีเวนต์นะหวาน นับห้า
อีเวนต์อีกแล้วเมื่อกี้ประตูแล้วประตูกลางใช่ไหม
สี่ สาม
อันนี้กันอ่ะ
สอง หนึ่ง
โอ้ นั่นไง
ยินดีด้วยไปเลือกประตูใหม่นะฮ่าฮ่า
ประตูใหม่นะ
โอเคครับทุกคน
เฮ้
อีเวนต์เริ่มได้เริ่มขึ้นแล้วทุกคน
ย อีเวนต์อะไรอ่ะไม่เอา
เราจะเอาตัวอะไรดี ไม่หวานห้ามหนี ไม่ห้ามโกง ห้ามโกงหวาน ห้ามโกงแกต้องกลับมารับ
เบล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 
ต้องกลับมารับอีเวนต์ก่อน ก่อนที่จะไปได้ ไม่งั้น ได้หวาน ได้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  แป๊บนึงนะ
ทำไมหรอ
นี่เขาเอาตัวโหดมาเลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มาเซฟเดี๋ยวนี้เลย
อะไร เซฟแล้ว
นี่ครับ คนโกงต้องโดนนะครับผม
โกงอะไรไม่ได้โอ้นั่นไงโอ้โอ้โหทุกคนสองนัดตาย
สู้ให้ได้นะหวาน
แล้วก็ ไม่เอา
ถ้าสู้
ไม่เอานั่นไง การเราเข้าประตูไม่ได้การ
<laughs> ไม่ไม่สู้ให้ได้หวานต้องสู้ให้ได้
สู้อะไรไม่เอาไม่เอาเออนั่นไงการเข้าประตูไม่ได้
ไม่สู้ไม่ได้หวาน ไม่ไม่ก็แกโกงไง
การ
บอกแล้วห้ามโกง
การไม่ได้โกงอะไรเลย
เหลือสองตัวหวานสู้ให้ได้
การ
เหลือสองตัว เหลือสองตัว
การไอ้การ
เฮ้ย
การ
ตี
นั่นไง
ตีเบาๆ ตีเบาๆ ตีแบบ ไอ้ตีแบบดีๆอ่ะ เออ เออ เออ
นี่โอ้โหการเลือดหัวใจเหลือครึ่งหนึ่ง
ทีหลังอย่าโกงบอกแล้วไงที่รักห้ามโกงนะ
การนะแกนั่นแหละสารเตี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
สารเตี้ยบ้าเลย
โอ้อะไรไม่เข้าเลยแล้วกันไม่ต้องคิดเยอะ
นี่ครับเรียกประตูครับ เรียกประตูกลางครับผม
นั่นไงอะไรเนี่ย
เลือกถูกรอดครับเลือกผิดตายครับผม
เลือกถูกรอด
แล้วสี่สิบลบสามห้าได้เท่าไหร่นะครับผม
โอ้โห อันเนี้ยสี่สิบลบสามห้าเออไม่น่าทุกคนแบบว่ามันไม่น่าจะเอาถูกนะไม่น่าจะแบบว่าเอาแบบโกงๆหรือเปล่า เอาดีไหม
อ๋อ
เอออันนั้น
นะครับ ตายเหมือนกันนะครับผมนะ
เอาอะไรอ่ะอยากไม่ไม่อยากลองอยากลองขอขออันนี้
อย่าลอง อ๋อ อย่าลอง
อ้าวก็ถูกเนี่ย
อ้าว
เอานึกว่ามันจะแบบว่ากวนตีนเหรอแบบว่าเอออันนี้ถูกแต่ว่าจะแบบให้ไปเลือกอันผิดอะไรเงี้ย
เห็นไหมหวานไม่ไว้ใจกรรมการไง คือกรรมการบอกอยู่เป็นคนดี
เราคิดเยอะไปทุกคนเราคิดเยอะไป
นี่ครับ จะไปอันไหนครับ ซ้ายหรือขวาผมขวาร้ายซ้ายดี
เออ เราไปเมื่อกี้เราไปตรงไหนตรงกลางเหรอหรือว่าตรงขวาวะ
ใช่ จะไปตรงกลาง จะไปตรงกลาง
อืมไม่เอาขวาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวขวาน้อยใจเดี๋ยวขวาน้อยใจ
ครับผมนะ อืมขวาน้อยใจนะครับผมนะ
อ่ะมันเออ นั่นไง
น้อยใจ
อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ไป ไปหวาน เดี๋ยวเขานั่งไปด้วย
<laughs>
บ๊ายบาย
อ้า ไม
บ๊ายบาย <laughs>
่ อะไรอ่ะเมื่อกี้ไปนั้นใช่ไหมอ้าว
มันมาเกิดเอ้าทำไมมาเกิดด่านนี้วะ แป๊บนึง เดี๋ยวทีพีมา
อ้าว
ไปไปซ้ายครับทุกคน
โอเค
เหลือประตูซ้ายแล้ว เข้ามา
<laughs>
ยินดีต้อนรับสู่ด่านเบส
อ่าโอเคโอเคโอเค
ร็อกนะครับ
แล้วสิบสองอันนี้ด่านที่สิบสอง
ด่านนี้จะเป็นด่านที่ค่อนข้างจะงงมึนหัวแล้วก็เฟียนเฟียนนะครับอันนี้
ทำไมอ่ะ เยอะไป
พูดไปงั้นเลยหวาน
โอเค
มันก็ด่านปกตินั่นแหละ
ไม่ต้องคิดเยอะไปเลยกันขี้เกียจคิดละ อะไรเนี่ย
นะครับ รักเขียนยังไง
แล้ว แล้วเขียนยังไง อะไรแล้วกันเออแล้วไปเออตอนนี้เราไว้ใจกรรมการแล้วด้วยอ่ะ
อืม
เอ้า
อืม มันก็ด่านเดิมแล้วนะหวาน
เอ้า แล้วเมื่อกี้บอกไว้เจกรรมการไม่ไม่เราจะลองใหม่
อ้าวก็มันประตูผิดอ่ะ
เอ้าไม่มันตายทั้งคู่
ไม่ก็ไม่ ไม่ไม่ก็คือแบบถ้าตอบถูกก็รอดไงแต่ไม่ได้ผ่านซะหน่อยไม่ได้บอกว่าผ่านนะตอบ
อ๋ออย่างนี้นี่
บอกว่ารอดเฉยๆก็คือแกเลือกผิดเว้ย
เข้าใจแล้วอ๋อนี่
อ๋อทำไมเลือกถูกเนี่ยคราวนี้เลือกถูกทำไมเก่งจังเลย
ไม่รู้อะเดินตรงมาเลย อ่ะอ่ะชึบ
โอ้โหปลากลัวเออทำไมปลากลัวเก่งจังเลย
เอา มันก็แค่นั้นอะอ่ะโอ้โหกูเปิดมากูเจออะไรเนี่ย อะไรอะไรเอ้า
เอ้า
<laughs> ได้ไงอะ
ทำไมผ่านอ่ะ
ไม่รู้
ไม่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 ผ่านวางมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาด่านนี้ก่อน
ด้านไหนอะ
มาด่านนี้ก่อน
ไหน
เออตรงไปตรงไปด่านแรกตรงไปตรงไป
อันนี้นะ
อืมตรงไปด่านแรก
ทำไมวะล่อเราไปตายอีกแล้ว
ว่าเป็นด่านตอบคำถาม
ฟรีโต๊ดหล่อไหม
โอ้ยหวา
<laughs> ยอมต่อผิดเนี่ย
น หวาน
<laughs> อุ้ยการติดบั๊กเลย
เฮ้ยไป ติดไปดิ
การติดบั๊กเลย
อ่าอ่าอ่า
เออค่อยดีขึ้นหน่อย
ครับทุกคนมา
มาอะไรเนี่ย
นี่ครับผม
เมื่อกี้เราไปตรงนี้ตรงนี้แล้ว
นี่เป็นด่านสุด ด่านเกือบสุดท้ายนะทุกคนด่านรองสุดท้ายแล้ว
อื
หวานจะต้องเลือกให้ถูกนะผมนะว่าเป็นประตูไหนนะครับทุกคน
ม อันนี้แล้วกันไม่ได้ไปไม่ได้มาหลายครั้งละ
แต่ว่าเหมือนมันก็หมดมันก็คือมันเหมือนกันหมดนะทุกคนนะอย่าไปหวานนะทุกคน
นะ อะไรเนี่ย เอ่อขวาร้ายซ้ายอัปรี
<chuckles> ขวาร้ายซ้ายอัปรี
หมายถึงอะไรอ่ะ อ๋อให้เลือกสองหลุม
เป็นหลุมให้ลงนะหวาน
ขวาร้ายซ้ายอัปรีไปไปขวาดีกว่า เฮ้
กลับมาที่เดิม
อะไรดีวะเอาตรงกลาง
นะครับ แฟนจะไปอันไหนไปตรงกลาง
เป็นไรไม่รู้ทุกคนชอบตรงกลาง
โอ้
<laughs> ทำไมเหรอ
โอ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
้อย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งเลือก
ยังยังไม่ดูก่อน
นี่นี่คือด่านสุดท้ายนะทุกคนเป็นด่านเรนโบว์นะหวาน
ได้เรนโบว์
เราจะดูนะครับว่าหวานจะรอดหรือเปล่านะทุกคน
ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าด้วย
เราจะเตรียมอาวุธนะครับเผื่อพี่หวานรอดถ้าพี่หวานรอดทุกคนผมจะยิงนี่ใส่หวานเลยนะครับ
เอ้าเอาแปลว่ารอดหรือไม่รอดก็ตายอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
อ่ะเลือกเลยเลือกเลยหวานเลือกเลยเลือกเลยเลย
อ๋อขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีตรงกลางไปบ่อยแล้วอะ ไป ไป หนึ่งอ่า อ่า
อืม
อ่าอาจจะหนึ่งกระเทาะหน้าแว่น อันนี้ดีกว่า เออนั่นไง
<chuckles>
อุตส่าห์ท่องบทอย่างดี โอ้โห
เอ้ยที่จริงเขาไม่น่าแบบ spawn point ให้แกเขาน่าจะให้แกเดินมาใหม่ตั้งแต่แรกอะแบบเดินมาใหม่ตั้งแต่ด่านหนึ่งอะแล้วก็จำแล้วก็จำเอาเองอะแล้วก็จำเองอะ
ไม่เอามันเกินไปนั่นน่ะ บ้าเหรอคลิปคงเป็นชั่วโมงอะก็บอกเลยเอามาตรงนี้ดีกว่า
<chuckles>
นี่นั่นไงโอ้โห
นั่นนะครับผมนั่นแหละครับ
ไม่น่าคิดเยอะเลยทุกคนแบบว่าเออมาตรงนี้ตรงนี้มันจะนั่นนี่เรา
ไปตรงกลางไป
ถ้าตรงกลางตายอีกอะ โอ้โอเค winner
เอ้ยหวานชนะครับทุกคน
เต็มเต็มเต็ มเต็มเต็
เอ้ยทุกหวานเอามารับรางวัลด้านนอก
ม เต็มเต็มโอ้ยไม่ทุกคนการจะไปสุการยิงเรา
เอาที่รักรับรางวัลนะที่รัก
เข้าฆ่าตัวตายดีกว่าเอือ
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะเป็นยังไงกันบ้างผมนะสำหรับเอ่อการเลือกประตูให้ถูกต้องนะครับเรียกเรียกว่าอะไรดีหวานเรียกว่าอะไรเลยเกมเลือกประตูแล้วกันนะทุกคนนะ
ทุกคน เห็นแล้ว เออ โอเค
นะทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพี่ด้วยผมนะแล้วก็คำถามท้ายคลิปนะคือถ้าทุกคนถูกจับมาให้เล่นเกมเลือกประตูทุกคนจะทำยังไงกันนะครับผมนะทุกคนก็นะครับผมนะอย่าลืมกดติดตามพวกเราสองคนกันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนที่โอเคนะผมวานในวัน
ใช่ ใช่ใช่ อยู่ตรงนี้อ้า